Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy
เทียบกับปีที่แล้วว่าปีนี้แพงมากขึ้นไหมครับ
แพงค่ะ แพงเยอะด้วยค่ะ
เหรอครับผมแพงมากขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ได้
ค่ะ
ก็จากปกติ
หกสิบเจ็ดสิบค่ะ
โอ้โห
อย่างคะน้าห้าโลเนี่ย
เมื่อวันที่ สอง ตุลาคม ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่สำรวจบรรยากาศการจับจ่ายใช้สอย ที่บริเวณแผงจำหน่ายผักสด ตลาดใหม่นาเกลือ เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี เพื่อติดตามสถานการณ์ในช่วงเทศกาลกินเจ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้พบว่าประชาชนต่างทยอยออกมาหาซื้อวัตถุดิบต่างๆ นำไปปรุงเป็นอาหารในช่วงเย็น แต่พบว่าไม่มีความคึกคักมากนักส่งผลให้ภาพรวมของการจับจ่ายใช้สอยในช่วงเทศกาลกินเจปีนี้ค่อนข้างเงียบเหงา สอบถามแม่ค้าผักรายหนึ่ง เล่าว่าจากสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในหลายจังหวัด ส่งผลให้ผลผลิตทางการเกษตรน้อยลง ราคาผักชนิดต่างๆ จึงมีราคาแพงขึ้นกว่าเท่าตัว อาทิเช่น ผักคะน้า ผักชี และพริก อย่างไรก็ตามในช่วงเทศกาลกินเจ ราคาผักจะแพงอยู่แล้ว แต่ในปีนี้เกิดปัญหาน้ำท่วมด้วย จึงทำให้ราคาผักแพงขึ้นกว่าเดิม หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งลูกค้าที่มาซื้อผักที่ร้าน บางคนก็เข้าใจ บางคนก็ไม่เข้าใจ แต่ก็จะพยายามอธิบายให้ทราบถึงปัญหาที่ทำให้ราคาผักแพง
เทียบกับปีที่แล้วว่าปีนี้แพงมากขึ้นไหมครับ
แพงค่ะ แพงเยอะด้วยค่ะ
เหรอครับผมแพงมากขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ได้ ก็จากปกติ
หกสิบเจ็ดสิบค่ะ
โอ้โห
อย่างคะน้าห้าโลเนี่ย ตอนนี้ก็อยู่ที่สองเจ็ดสองแปดถึงสามร้อยค่ะ มันแล้วแต่เบอร์ว่าสวยไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
มีหลายเกรดค่ะ
มันเกิดเป็นช่วงกินเจด้วยหรือเปล่า
ไม่ช่วงเนี้ยน่าจะเป็นวิกฤต
ฝนตก
พวกอุทกภัยน้ำท่วมน้ำท่วมอะไรเงี้ยมันมีส่วนด้วยนะคะ
อ๋อครับผมน้ำท่วมเลยทำให้ผักแพงขึ้น
ค่ะ ปกติปกติเจนปกติเจนี่ผักก็แพงอยู่แล้ว
อืม
นี่มันมาประจบกับพวกน้ำท่วมด้วยอะไรด้วยยิ่งแพงไปใหญ่เลยเพราะว่าผลผลิตมันเสียหายมันมีน้อยพอมีน้อยปุ๊บมันก็แพงขึ้นนะคะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ครับผม มันเป็นสองแบบสองเท่าไปเลยแพงขึ้นสองเท่า
ใช่ใช่
<laughs>